เมื่อวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ณ ธุดงคสถานห้วยเม็ก วัดแก้วสำเร็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยได้มีการจัดเตรียมนะครับ ภัตตาหารหวานคาวอันประณีตเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา นอกจากนี้ภายในงานยังได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นนะครับท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วมสั่งสมบุญกุศลในครั้งนี้ แม้ว่าในปัจจุบันนี้ครับจะเกิดสภาวะการการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ แต่ทุกท่านก็ร่วมกันสั่งสมบุญ ตั้งใจทำความดีอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ซึ่งพิธีกรรมงานบุญก็ดำเนินไปด้วยความสงบเสงี่ยมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำมาซึ่งความปลื้มปีติใจ ได้เห็นภาพนะครับของทุกๆคนได้สวมใส่ชุดขาวๆนะครับ มาร่วมกันทำความดี ณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมใกล้บ้านของท่านนะครับ ก็ต้องอนุโมทนาบุญด้วย นี่คือเป็นภาพกิจกรรมจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ